ครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของ Versace น้ำหอม Versace ที่มาร่วมงาน Central Beauty Award สองพันยี่สิบห้า ครับ ใช่ครับใช่ก็มีโอกาสได้รับรางวัลเป็น Best Fragrance Everyday ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆครับ
กลิ่นกลิ่นที่ปอนต้องแนะนำ everyday ของ Versace
จริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงน้ำหอม Versace ผมว่าชอบทุกกลิ่นแหละคือมันก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันแต่ว่าถ้าตัวที่ใช้เป็นประจำของผมก็จะเป็นตัวอ่า Eros Energy ครับ
ยังไงคะเหมาะเหมาะกับคุณอย่างไร
รอคุณพียังไงล่ะครับ คือผมรู้สึกว่ากลิ่นมันจะมีความออก woody citrus หน่อยๆก็สามารถใช้ได้ทุกวันไม่ว่าจะแบบออกไปทำงานอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วอยากแนะนำให้พี่ๆทุกคนนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อย่างเวลาเราเวลาเราฉีดนี่คนทักไหม
มีคนทักครับผมอย่างแบบอ่าผมใช้เนี่ยผมไปตัดผมก็มีพ่อช่างตัดผมก็ทัก ทักว่าหอมจังเลย
ว่าว่าคุณพี่ใช้อะไรคะ
ว่าคุณพี่ใช้อะไร
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝาก
ครับผมยังไงก็อยากจะฝาก Versace Eros Energy ด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วอยากจะแนะนำก็สามารถใช้ได้ทุกคนนอกจากตัว Versace Eros Energy เนี่ยก็จะมีอีกหลายกลิ่นมีกลิ่นของผู้หญิงด้วยที่เป็นตัว Dylan Purple ก็แนะนำครับ
พี่ขอ ย้อนไป
ได้สิจ๊ะได้สิจ๊ะ
ขอย้อนไป outing ที่
ได้เลยครับได้เลย
วันนั้นพูดถึงแต่เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนครับ
วันนี้อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนบ้างไหม
อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนได้ครับได้ ก็เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงวันแต่งตัววันนั้นก็ คือคิดไว้หลายแบบว่าจะแต่งเป็นอะไรดีแต่ว่าเตรียมไม่ทันเพราะว่าช่วงนั้นก็มีทำงานเยอะแล้วก็ถ่ายคุณพีด้วยคิดไม่ทันตอนแรกคือที่คิดไว้อะอยากแต่งเป็นแบบ ตัวในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า
ลา
เรียกว่าอะไรนะ พวกจูจูตสึไคเซ็นอะไรพวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับใช่แต่ว่าไม่ทันเตรียมไม่ทันก็เลยต้องแต่งเป็นสไปเดอร์แมนที่มีแค่หน้ากาก
ค่ะ
ใช่ ครับ
เมื่อไหร่จะเห็นรูปสไปเดอร์แมน
ผมเห็นแล้วว่าทุกคนแบบถามกันเนี่ยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ ครบรอบห้าปีใช่ครับผมก็เห็นทุกคนเฝ้ารอชุดเซเลอร์มูนครับผมก็ ลุ้นต่อไปครับผมแต่ว่าเดี๋ยวสักวันจะปล่อยมาให้เห็นครับ
อะยังไงเป็นสำหรับความสัมพันธ์ห้าปีของเรา
ครับผมเอาจริงๆแล้วดีใจมากๆนะเพราะว่าคือ ตกใจมากเพราะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยคือกลับไปนั่งย้อนดูคืออย่างเมื่อวานเนี่ยที่ไปออกงานนะเราใส่ชุดสีม่วงใช่ไหมก็ มีคนเอามาเทียบกันว่าเราเคยใส่ชุดนี้แล้วเมื่อห้าปีก่อนก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆครับผมก็เป็นความประทับใจทั้งทาง partner ของผมแล้วก็แฟนๆทุกคนมากๆก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนสำหรับใครที่อยู่มานานแล้วหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
โตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเนาะเราทั้งตัวเราเองทั้งแฟนคลับเอง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเมื่อเช้าผมเห็นที่ที่ภูวินลงที่เป็นแบบ อ่าวิดีโอแบบรวมพลสมัยเมื่อน่าจะสามสี่ปีก่อนก็โอ้โหเราสองคนก็โตขึ้นเยอะนะเนี่ยอะไรแบบนี้ใช่
สำหรับแฟนคลับ
มันเป็นแรงผลักดันให้ปอนยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมคุยกับภูวินตลอดเลยครับแบบในในมุมมองของแฟนคลับเวลาเขา โพสต์ถึงเราหรือเวลาเขาพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงแล้วผมรู้สึกแบบ ดีใจมากๆนะที่มีแบบแฟนๆคอย support คือเราเข้าใจความรู้สึกของทุกคนเลยว่าแบบ วันไหนที่เขาเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเขาแบบเจอพวกเราหรือว่าเห็นรูปพวกเราแล้วเขามีความสุขก็ผมก็จะพยายามอัปเดตโซเชียลบ่อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
ภูวินเคยบอกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน
ครับ
ห้าปีผ่านไปแล้วยังไงคะ
จริงๆแล้วก็โอ้โหผ่านไปเร็วมากก็อย่างที่คุณวินบอกเลยคือ มันก็อยู่ด้วยกันทุกวันนะครับผมใช่
เออเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วชีวิตนี้ผมไม่เคยคบกับใครเกินห้าปีนะ
เออ
โพสเลยเหรอ
เออแสดงเปลี่ยนความสัมพันธ์ไหม
ใช่ครับ เป็นความสัมพันธ์ไหมครับก็ก็เป็นอย่างนี้ไปต่อไปมีความสุขมากๆครับ
มันเริ่มมีแบบว่าคำจำกัดความสำหรับตรงนี้ไหมคะ
ก่อนก่อนจะเออ เออ
อะไรนะครับ
เริ่มให้คำจำกัดความสำหรับตรงนี้ได้บ้างไหมคะ
จริงๆก็ก็ให้ได้นะเพราะว่าคืออ่าอย่างที่อ่าถ้าเกิดภูวินเคยสัมภาษณ์เนี่ยในรายการภูวินจะเคยบอกว่า เหมือนกับเราต้องแบบทำความรู้จักกันเรื่อยๆคือมันเริ่มจากการที่เราแบบ ทำงานกันมาก่อนเลยโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้คุยกันในเรื่องชีวิตประจำวันอะแต่พอวันเวลามันผ่านไปเราก็ได้มีโอกาสใช้ชีวิตด้วยกันค่อนข้างเยอะครับผมจนแบบวันนี้ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนคือดีมากๆจริงๆอันนี้ก็พูดตรงๆ ครับผมใช่
แล้วแล้วปอนให้อย่างไรพี่วินบอกว่าเพื่อนไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เออเออนั่นแหละ
ไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
เออเราเราเรามีคำจำกัดความแบบเขาไหมสำหรับเราอ่ะเรา
แล้วปอนล่ะแล้วปอนอ่ะ
ผมก็คิดเหมือนกันครับ
มองว่าไง เหมือนกัน
คิดเหมือนกันครับผมใช่เพราะว่าคืออย่างที่บอกอะแม่กับคุณยายมาแบบเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยผมยังเจอน้อยกว่าภูวินเลยครับพูดตรงๆใช่ครับใช่ใช่เราก็อยู่ด้วยกันจริงๆแล้วก็ดีใจครับผมที่มีภูวินเป็น
เออ
partner เพราะว่าก็ในห้าปีที่ผ่านมาเราสองคนก็ช่วยกันแล้วก็จับมือกันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
เขามีความ support ใจเรา
จริงๆแล้วอ่ะภูวินอ่ะ support ผมดีมากๆเลยถ้าเกิดพูดตรงๆคือมันจะเป็นในมุมที่ไม่ค่อยมีใครรู้แล้วกันเพราะว่าเราสองคนไม่ใช่สายแบบเล่นโซเชียลหรือว่าแบบประทาน moment เยอะมากอย่างที่ทุกคนชอบแซวกันแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือภูวินจะคอยแบบ support แล้วก็นึกถึงผมตลอดเวลาครับ
มัน
ใช่
มันเลยมีวิดีโอที่เผยแพร่ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่คืออย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แบบ เบื้องหน้าอาจจะไม่ค่อยลงหรือแบบอยู่ไกลกันแต่ว่าเบื้องหลังก็อย่างที่คนเห็นแหละครับ
มันต้องมีการเรียกร้องอะไรไหมคะเพื่อที่จะได้แบบว่าเห็นอะไรตรงนี้บ้าง
ใช่ จริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็น magic บางอย่างสำหรับสำหรับคุณทีเหมือนกันเพราะว่า อยากให้ทุกคนรอดูคุณทีเพราะว่าคุณทีก็ค่อนข้างที่จะ หวานผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบ รอคอย
มีหวานกว่า
อยากอยากเก็บไว้ที่เดียวอะครับอยากเก็บไว้ที่เดียวใช่
อยากให้ปอนเล่า magic การที่เห็นพีทใช้ชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นแบบ เป็น partner ที่แบบที่เราแคร์มากๆนะเพราะว่าอย่างสมมติเวลาเราไปทำงานด้วยกันหรือว่าแบบแม้กระทั่งงานเดี่ยวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเราจะพูดถึงภูวินมันก็ มันคือเรื่องของการให้เกียรติกันด้วยครับนอกจากการที่เราจะ take care กันแล้วกันครับผมผมรู้สึกว่าการที่เราจะทำงานด้วยกันเป็น partner เนี่ยมันต้องแบบ มันต้องเห็นตรงกันแล้วก็จับมือเดินไปพร้อมกันนะครับ
แล้วความเห็นตรงกันสำหรับปอนกับภูวินเป็นเรื่อง
อะไรนะครับ
ความเห็นตรงกันสำหรับปอนกับภูวินอ่ะมันเป็นเรื่องอะไร
ผมว่าผมว่าเป็นในเรื่อง goal ความฝันแล้วก็เป้าหมายแหละเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างภูวินก็เป็นเป็นสายศิลปินเหมือนกันคือภูวินอ่ะตั้งใจกับเรื่องการร้องเพลงมากๆใช่ก็เราก็เป็นสายแบบศิลปินที่เป็นแบบเป็นบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองแบบเติบโตไปพร้อมกัน แบบคือสามารถแยกกันทำงานแบบเติบโตได้แบบก็ดีทั้งคู่แต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันก็ดียิ่งกว่าไปเรื่อยๆครับผม
เหมือนเราสัมภาษณ์เรื่องชีวิตครอบครัวเหมือนกันนะ
จริงๆก็อยากอยากมีโอกาสได้พูดเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดใช่ครับใช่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 เพราะว่าผมก็เห็นว่าอะไรนะ
เขาหน่อย
ก็พูดอยู่
พี่พูดถึงอยู่พี่
พูดอยู่พูดอยู่
ถ้าสัมภาษณ์คู่จะเป็น moment แบบนี้ด้วยไหมคือเราจะพูดแบบนี้ด้วย
จริงๆแล้วคือเราสองคนจะไม่ค่อยพูดอะไรกันเยอะครับผมคือมันก็ เราจะไม่ค่อยชมกันละกันละกันแต่เหมือนกับว่าเราก็จะรู้กันเนี้ยคือสมมติถ้าเกิดคุยอยู่ด้วยอย่างเงี้ยผมก็คงไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยหรอกนะครับ
อ่า อ่าแต่ในวันนี้เขาไม่อยู่แล้วเราอยากบอกหรือขอบคุณอะไรเขาบ้าง
ก็ก็อยากจะขอบคุณละกันเพราะว่าตั้งแต่วันแรกก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้ทำงานด้วยกันมาห้าปีก็อยากจะขอบคุณจริงๆเพราะว่าผมจะบอกตัวเองเสมอเลยว่าแบบถ้าเกิด วันนั้นอ่ะผมไม่ไม่ได้พูด partner ผมอาจจะไม่ได้มีวันนี้ก็ได้ครับผมคือเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกทำเส้นทางนี้หรือว่าเราไม่ได้แบบ เลือก partner คนนี้หรือเขาไม่ได้เลือกเราผมว่าผมก็คงไม่ได้แบบเติบโตมีคนรู้จักมีคนให้ความสนใจแบบนี้ครับ
แต่อย่างความเติบโตของปอนนะอย่างปีนี้เราเห็นความชายของปอนมาก
ครับ
หลายๆด้าน
เลยอะเออเราเออรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วก็รู้สึกแบบ มันมันเร็วมากไปเหมือนกันเพราะว่า อ่าปีนี้ค่อนข้างแบบมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่ค่อนข้างเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นตัวที่แบบ ทำให้พวกเราพัฒนาขึ้นมันเป็นในเรื่องของการที่เราไม่หยุดดูแลตัวเองแล้วกันครับใช่ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบทำงานในสายอะไรก็แต่ถ้าเกิดแบบ ดูแลตัวเองแล้วแบบเข้มแข็งไว้อะผมว่าทุกอย่างออกมาดีแน่นอน
อ่าแสดงว่าวันนี้แฟนๆก็จะได้เห็นรูปนั้นแล้วนะ
วันนี้อะครับ เอยเออจริงๆอ่าเราเราเรา
เป็นของขวัญของขวัญ
เราเราเรามีเรามีรูปรูปรูปคู่กันหรือแบบรูปแอบถ่ายก็ก็เยอะแต่ว่าอยากปล่อยแบบ moment พิเศษไงแบบใน fan con อาจจะได้เจอเห็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
แต่วันนี้ก็พิเศษไงวันนี้ก็พิเศษ
พิเศษเหรอรอดีกว่า รอดีกว่ารอดีกว่า รอดีกว่า รอดีกว่า
อ่ะพูดถึง พระเอก เอ็ม วี
เพลง เอ็ม วี ใช่ไหมครับอ๋อใช่ก็มีโอกาสได้ไปเป็นเพลง เอ็ม วี ของน้องๆ FELIZZ ครับผมเพลงอาบาคาดาบาก็ดีใจมากๆเพราะว่าอ่าน้องๆเลือกเราก็เป็นเป็นพี่พระเอกแล้วคือเคยมีโอกาสเล่น เอ็ม วี ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อปีก่อนช่วงนี้เหมือนกันที่เล่น เอ็ม วี ของพี่ส้มมาลีก็ ปีหนึ่งผ่านไปก็ได้กลับมาเล่นอีกก็ดีใจมากๆครับ
อันนี้ถามน้องๆเขาไหมเขาเลือกเราเพราะอะไรหรือเพราะแบบเราหล่อเพราะว่า เอ็ม วี เรานั่งหล่ออย่างเดียวเลยนะ
ไม่รู้เลยครับเอาจริงๆแล้วแบบไม่แน่ว่าอาจจะเลือกจากเบื้องบนก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
เออ อ๋อเบื้องบน เบื้องบนเลยเหรอ
ใช่ครับคุณสถาพรอาจจะเป็นคนเลือกเองก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณ
เออเล่นเล่นยากไหมในการที่แบบต้องหลอกตลอดเวลาใน เอ็ม วี นั้นอะ
โอ้ อ๋อคือจะบอกสมมติถ้าบอกว่าโอ้เล่นไม่ยากเลยครับมันจะดูหลงไป
พูดได้พูดได้ลองเอาคุณทีมากบแล้วเราพูดได้เลย
ก็เอาจริงๆผมว่ามันจะมีความท้าทายอีกแบบมากกว่าเพราะว่าอย่างปกติคือ ผมว่ามันเป็นการรับบทที่แตกต่างไปไงอ่ะอย่างปกติเราทำงานกับกับ partner
อืม
แล้วล่าสุดเราทำงานที่เป็นแบบเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆนิดเดย์ใช่ไหมนี่พอได้มาเล่น เอ็ม วี ก็เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งเรียกว่าได้เติบโตได้แบบได้ลองทำหลายๆแบบครับ
ได้เต้นทำ
ใช่
challenge เพลงน้องบ้างยังเต้น
เฮ้ยทำแล้วนี่เราไม่เห็นเลยนะเนี่ยเพิ่งปล่อยโอ้โหเนี่ยเราไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยพี่ดูแล้วพี่ดูแล้วพี่ดูแล้ว แต่พี่ดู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 
พี่ดูจะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หล่อมาก
พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับไป standby ให้ด้วยนะ
เต้นเป็นปอนหรือเต้นเป็นคุณที
เต้นเต้นเหรอครับโอ้
เต้นเป็นปอนหรือเต้นเป็นคุณทีอันนั้นน่ะ
ชุดยังไม่พร้อมเลยอ่ะอืมใช่
เออ
พี่อยากเห็นอีกทีนึงได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
พี่ไม่เห็นพี่อยากเห็นตรงนี้เลยได้ไหม
ก็เต้นนิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้ <laughs> ใช่ใช่ก็
โอเค
โอเคอ่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับ ตื่นเต้นนะ